ขายของเก่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวผมเทสเอาดอก
เออเอา
บ่ให้ยาก
แต่ผัวนี่แหละพ่อใหญ่น่ะบ่ขาย
บ่
เออ
ขาย
ของเก่านี่ขายแม่มันเบิดโลด
สิตัดไปเบิดได้สายไฟนะบ่มีอันดึงเลย สิเลี้ยงข้าวนี่
เออบ่เอาบ่เอา
บ่เป็นตา
ขายของเก่ากันเด้อพ่อแม่ไอ้น้องเอ้ยพอได้ค่าน้ำโคก
เออ
ซื้อปลาทู
เฮ็ดเด้อเจ้าเขาเฮ็ดเอาดอกอันนี้ นั่นถ่ายดูของเฮาอีกแล้ว นี่ของเก่าเด้อ
ขายของเก่านี่เด้อ ขายของเก่ากินซะก่อนมื้อนี้เอาไว้ก็เป็นบ้านหนูจ้า บ้านหนูบ้านปวก
ไปยังครับ
ครับ เอาของเก่าครับ
เราจะอยู่นี่บ่เอาบ่ เมียเก่าผมสิขายนี่
เอาเด้อ มันอีเบะคอยแล้ว
อ้าว คือบ่เอาวะ สิเอา
นี่เดี๋ยวเอาดิพวกเรา ไก่เช็คชัดไก่ข้างดี
เพิ่นมาซื้อของเก่าครับ ผมสิขายเมียเก่าให้เพิ่นบ่เอา ขนาดเมียเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นก็อยากขายคือกัน เพิ่นว่าจังซั่นครับ คือว่าจังซั่น
มากินก๋วยเตี๋ยว นี่เด้อค่ะ ก๋วยเตี๋ยวค่ะ เตี๋ยวหมูน้ำตกค่ะ พ่อใหญ่ว่าแซ่บแท้ๆ แซ่บได้แซ่บดี แม่พรบ่กินก๋วยเตี๋ยว แม่พรบ่อยากก๋วยเตี๋ยว แม่พรกินต้มเส้น กิน พอกินเส้นก๋วยเตี๋ยว เด้อจ้า มากินต้มข้าวเปียก ต้มเส้นกับแม่พรเด้อค่ะ ขายของห้างมื้อนี้ก็เลยได้กินต้มข้าวเปียกเส้น ตีนไก่พร้อมเด้อ มาเด้อ กินต้มข้าวเปียกเด้อค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บ พ่อใหญ่น่ะ เรากินก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเด้อจ้า พุ้นน่ะ ดิฉันน่ะบ่อยากค่ะ เรากินลูกชิ้นพ่อใหญ่ก่อนเด้อ แล้วมาเด้อ กินนำกันเด้อค่ะ